แตงอ่อน บัวเมียนมัวอิวเมียน ຊາວເຜົ່າຢ້າວ ຫຼື ອິວມຽນ ຖານຖິ່ນເກົ່າແມ່ນຢູ່ຈີນ ຍ້ອນສົງຄາມມາຮາວີ ຈຶ່ງຫຼົບໜີລົງສູ່ໃຕ້ ມາຢູ່ໄທຫວຽດນາມດ້ວຍ ທັງຢູ່ລາວກໍຫຼາຍເຫຼົ່າ ມີຮີດຄອງປະເພນີພາສາປາກເວົ້າ ຮັກສາໄວ້ຊົ່ວນິລັນ ຮັກສາໄວ້ຕະຫຼອດການ Sakjeuk Channel ຂໍຈູງມືພະເດດພະຄຸນທ່ານ ຮັບຟັງປະຫວັດເຜົ່າອີມຽນ ຫຼືເຜົ່າຢ້າວໂດຍຫຍໍ້ ເລື່ອງລາວຊິເປັນຈັ່ງໃດນັ້ນ ຝາກທ່ານຕິດຕາມໄປພ້ອມໆກັນ ຖ້າຫາກທ່ານມີຂໍ້ມູນເພີ່ມເຕີມ ສາມາດສະແດງຄວາມຄິດເຫັນໃຕ້ກ້ອງວິດີໂອ ໜຶ່ງໄລ ໜຶ່ງຄອມເມັນ ໜຶ່ງແຊ ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ພວກເຮົາດ້ວຍ ສາທາລະນະລັດປະຊາທິປະໄຕປະຊາຊົນລາວ ເປັນປະເທດໜຶ່ງທີ່ມີຄວາມຫຼາກຫຼາຍ ແລະມີຄວາມແຕກຕ່າງທາງດ້ານເຊື້ອຊາດ ສາສະໜາ ແລະຮີດຄອງປະເພນີ ເຖິງຈະເປັນປະເທດນ້ອຍໆ ມີປະຊາກອນປະມານ ເຈັດ ລ້ານກວ່າຄົນ ແຕ່ມີຄວາມແຕກຕ່າງເຖິງ ຫ້າສິບ ເຜົ່າຊົນ ແລະມື້ນີ້ເອງ ພວກເຮົາຈະມາເວົ້າເຖິງເຜົ່າຢ້າວ ຫຼືເຜົ່າອິວມຽນ ເຜົ່າອີມຽນ ເປັນຊົນເຜົ່າທີ່ມີປະຫວັດຄວາມເປັນມາທີ່ດົນນານ ຕັ້ງແຕ່ສະໄໝສົງຄາມກາງເມືອງໃນປະເທດຈີນ ໄດ້ເລີ່ມອົບພະຍົບມາສູ່ມົນທົນກວາງຕຸງ ກຸຍໂຈ ກວາງສີ ແລະຢູນານ ເຊິ່ງຢູ່ທາງທິດຕາເວັນຕົກສຽງໃຕ້ຂອງ ສປ ຈີນ ໃນລາຊະວົງຮັ່ນ ບາງສ່ວນກໍເຄື່ອນຍ້າຍເຂົ້າຢູ່ພາກເໜືອຂອງ ສສ ຫວຽດນາມ ແລະລາຊະອານາຈັກໄທ ສຳລັບການເຄື່ອນຍ້າຍເຂົ້າສູ່ປະເທດລາວ ໄດ້ແບ່ງອອກເປັນຫຼາຍໄລຍະ ແລະຫຼາຍເສັ້ນທາງທີ່ແຕກຕ່າງກັນຄື ເຄື່ອນຍ້າຍເຂົ້າລາວໂດຍຜ່ານບັນດາແຂວງພາກຕາເວັນຕົກສຽງເໜືອຂອງ ສສ ຫວຽດນາມ ເຂົ້າໃນເຂດແຂວງຫົວພັນ ຊຽງຂວາງ ແລະຫຼວງພະບາງ ມີເສັ້ນທາງໜຶ່ງຜ່ານບັນດາແຂວງຕອນໃຕ້ຂອງ ສປ ຈີນ ເຂົ້າສູ່ບັນດາເຂດແຂວງພາກເໜືອຂອງລາວເຊັ່ນ ແຂວງຜົ້ງສາລີ ແຂວງອຸດົມໄຊ ແຂວງຫຼວງນ້ຳທາ ແລະແຂວງບໍ່ແກ້ວ การอพยพของชนเผ่าอิวเมียนเข้าสู่แผ่นดินลาวแยกได้เป็นสองระยะดังนี้ ระยะที่หนึ่งในสมัยตอนปลายของราชวงศ์ซิง ซึ่งกงกับสมัยล้านช้างตอนปลายในยุคเจ้าอนุวงศ์กอบกู้เอกราช และเคลื่อนย้ายเข้าสู่แผ่นดินลาวครั้งที่สองในสมัยที่เหมาเจ๋อตุงปฏิวัติประเทศ ในระหว่างปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้าถึงหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า เผ่าอีเมียนที่ดำรงชีวิตอยู่ในประเทศลาวแยกออกเป็นสามแซงอย่างนี้ หนึ่ง แลนแตน สอง ย้าวขาว และ สาม ย้าวพ่มไม้แดงหรือย้าวข้อแดง การดำรงชีวิตของชนเผ่าอีเมียนก็คล้ายๆกับชนเผ่าลาว เผ่าอีเมียนที่ดำรงชีวิตอยู่ในเขตชนบท ก็ทำการเฮ็ดไร่ไถนา เลี้ยงสัตว์ปลูกฝัง ส่วนอีเมียนที่ดำรงชีวิตอยู่ในเมืองก็มีอาชีพค้าขายเป็นส่วนใหญ่ โดยเฉพาะเผ่าอีเมียนที่ดำรงชีวิตอยู่เมืองไชยบุรี บรรดาห้างห้าน ห้านขายเครื่องทรง ห้านขายรถล่างต่างๆ ก็ล้วนแต่เป็นกิจการของเผ่าอีเมียน ส่วนชุดนุ่งของเผ่าย้าวก็มีเอกลักษณ์เฉพาะ โดยเฉพาะผู้หญิงมักนุ่งส่งขาลีบ ปักแซว โดยรูปดอกฝ้ายเล็งลายต่างๆ และนุ่งเสื้อคลุมสีดำ ข้อแดง พร้อมกับเอาผ้าพันหัวที่มีเอกลักษณ์เฉพาะเผ่า พอได้สาดสายตาไปเบิ่งก็ฮู้ดีว่าชนเผ่านั้นคือชนเผ่าอิวเมียน ส่วนอาหารการกินของชนเผ่าอีเมียนแม่นคล้ายๆกับชนเผ่าลาวทั่วๆไป แต่ชาวอีเมียนจะนิยมบริโภคข้าวเจ้าหลายกว่าข้าวเหนียว สำหรับความเชื่อถือทางด้านศาสนา ในรอบเวียนหนึ่งปี งานบุญประเพณีของชนเผ่าอิวเมียนแม่นบุญปีใหม่ หรือบุญกินเจียง ซึ่งจะจัดขึ้นในเดือนหนึ่งของทุกๆปี นอกจากนั้นในแต่ละเดือนเขาเจ้ายังมีพิธีกรรมหลากหลายเช่น เดือนสองเฮ็ดพิธีกรรมบ้าน เดือนสามเฮ็ดพิธีกรรมบูชาหรือเคนผีพ่อผีแม่ และบรรพบุรุษ เดือนสี่ก่อนจะลงมือเฮ็ดการผลิต ต้องได้เฮ็ดพิธีกรรมขอบไว้เจ้าถิ่นเจ้าฐาน ผู้ปกปักรักษาและส่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ผลปลูกงอกงาม เดือนห้าและเดือนเจ็ดแม่นบุญหัวข้าวต้ม เอากาบกล้วยหรือเจียขาวมาตัดเป็นหูปเครื่องนุ่ง เพื่อบูชาผีพ่อผีแม่และผีเฮือน เดือนแปดเฮ็ดบุญกินข้าวใหม่ และเดือนสิบเอ็ดเฮ็ดพิธีกรรมตุยกาย สำหรับเครื่องดนตรีและเครื่องดนตรีพื้นเมือง ด้านศิลปะวรรณคดี ชนเผ่านี้มีเนื้อห้องทำนองเสพ มีเพลงห้องยุยง มีกองขับ กองล่ำ ขับยาวที่เป็นเอกลักษณ์ของตน พิเศษข้าเจ้ายังมีตัวอักษร ซึ่งเป็นภาษาจีน ที่บรรพบุรุษได้บันทึกตำรายาต่างๆ และฮีตคองประเพณีไว้ ให้ลูกหลานได้สืบทอด ชาวอีเมียนเชื่อว่า เขาเจ้าเป็นพี่น้องกัน และมีด้วยกัน สิบสอง คน ยิงหก ชายหก และมีแส่ดังนี้ หนึ่ง แส่ฟาน สอง แส่เซิน สาม แส่ตั้ง สี่ แส่เจ้า ห้า แส่เจิ้น หก แส่ว่าง เจ็ด แส่ฟุ้ง แปด แส่เจียว เก้า แส่ทาง สิบ แส่ลวย สิบเอ็ด แส่จาง และ สิบสอง แส่ลี่ คนยาว บ่ว่าพวกเขาจะตกอยู่ในภาคพื้นใด ก็จะติดต่อและฮักแพงกันเสมอ ตามข้อมูลเผ่าเมียนวิกิพีเดียให้ฮู้ว่า มีประชากรเผ่าอีเมียนในประเทศจีนประมาณ สองล้านหกแสน คน เวียดนามประมาณ แปดแสนเก้าหมื่น คน สหรัฐอเมริกาประมาณ ห้าหมื่น ไทยประมาณ สี่หมื่นแปดหมื่น และลาวประมาณ สองหมื่น คน นอกจากนี้ยังมีเผ่าอีเมียนยังใหญ่ไปบรรดาประเทศตะเวนตกต่างๆ และคาดว่าภายใน สิบ ปี ประชากรเมียนประมาณ สี่ล้านคนในทั่วทุกมุมโลก ขอขอบใจที่ท่านให้เกียรติติดตามรายการโดยดีเสมอมา ขอความสุขโชคดีจงเกิดแก่มิตรรายการทุกๆท่าน สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี sakjeuk Channel ภูมิใจเสนอ